สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับ Kru Capsule อีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนวิชาสังคมนะคะ ในวันนี้เราก็มาเรียนในสาระหน้าที่พลเมืองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ในหัวข้อการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชนสำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกัน 2 หัวข้อด้วยกันนั่นก็คือ 1. การเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน และ 2. เรื่องแนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ป.4 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
การเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน นักเรียนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน เช่น การรณรงค์เลือกตั้ง โดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ชักชวนผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง 2. ติดป้ายรณรงค์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง
นอกจากนี้ยังรวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา และการเข้าร่วมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม
แนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน จะทำให้ชุมชนสงบสุข สมาชิกในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยมีแนวทางการปฏิบัติตนดังนี้นะครับ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน การดูแลรักษาโบราณสถานในชุมชน และการพัฒนาชุมชนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน และก็แนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ในวันนี้นะคะครูก็มีภาระงานให้นักเรียนทำนั่นก็คือให้นักเรียนเสนอวิธีการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชนนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนลงไปว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไรได้บ้างที่สามารถปฏิบัติแล้วเป็นพลเมืองดี แล้วถ้าปฏิบัติแล้วจะเกิดผลอย่างไร และถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติจะเกิดผลอย่างไร โดยทำลงในสมุดนะคะ เป็นแผนภาพความคิด สามารถตกแต่งนะคะ ออกแบบให้สวยงามนะคะ ใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งลงในอัลบั้มวิชาสังคมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ